ที่จริงต่างประเทศก็แค่พิมพ์ keywords นะ ลงไปได้เหมือนกัน แต่ถ้าฐาน Scopus ก็ลองไปไปดูก็ได้ค่ะ
อืม
อันเนี้ยคือฐาน Scopus เนาะ
สกอปัสนะคะต่างประเทศ
ค่ะเขาก็จะส่วนใหญ่เขาจะมี abstract มีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็พิมพ์ภาษาอังกฤษลงไปที่ว่านั้นใช่ไหมคะคำว่า
ใช่ search อ่ะสมมติว่าสมมติว่าไฟซัมบี management เนาะ
คำว่าอะไรวะเมื่อกี้นี่ เออเป็นการวิเคราะห์
ไม่เราต้องหาคำ keyword ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ
การคิดวิเคราะห์
สมมติว่าหนูใช้
นี่นี่มันมีภาษาอังกฤษอยู่นี่
โอ้ยมันออง
อันไหนที่มันเป็นการวิเคราะห์
มันอองมาก
<laughs>
error
นี่ไงภาษาอังกฤษโอ้โทษโทษนี่ภาษาอังกฤษอันไหนที่เป็น
Google Scholar ก็มีอยู่นะคะ ลองลองหาใน Google Scholar ดูสิ
มีแต่ว่ามันน้อย
อืมต้องไปหาที่ไหนอ่ะคงจะ
เพราะว่ามันน้อยนะ
สมมติว่าใช้คำว่าอะไรอ่ะ
เยอะ
ของพี่จิมใช้คำว่าอะไร
นี่นี่ภาษา
analytic thinking analytic thinking
ใช่ไหม
analytical อ๋อ analytical thinking
พี่ฝ้ายเก่งมากเลยนะเนี่ยพี่ฝ้ายไม่ธรรมดา
skills สมมติ ไม่ใช่พี่ซี่นะคะหนูห้ามหมา
ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งเลิศเลอทั้ง
A development of analytical thinking skills นี่ไงเขาทำอยู่นะ graduate students by using concept mapping การพัฒนานี่แหละทักษะการคิดวิเคราะห์ อันนี้สำหรับนักเรียนระดับ
ประถม
บัณฑิต บัณฑิต graduate student บัณฑิตศึกษามีเราก็ไปดูแล้วก็ใส่
แล้วมันมีประถม
keyword ลงไปว่า primary students
อื มเข้าใจแล้วเหมือนกัน
ภาษาอังกฤษก็เยอะเยอะเยอะพอสมควรอ่านตาแตกเหมือนกันถ้ามาหาประมาณเนี้ย
โอ้เยอะ อันนี้คืออันนี้ก็คือสามารถทำได้ก็คือ
Google Scholar ใช้ภาษาอังกฤษได้เลยค่ะ
โอเค บอกว่าให้ใช้ห้าเรื่องใช่ไหม
ส่วนคนพวกนี้ก็สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้นะ ลองลอง search ดูค่ะ
อืมอืมอืม
แต่วันนี้จะเป็นวารสารไทยเป็นหลัก อาจจะไม่เจออินเตอร์เนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าอินเตอร์ใช้ Google Scholar search ดูเบื้องต้นก็ได้
อืม
ลองดูในฐาน ERIC ซิ
ไม่เยอะ คือให้ตั้งหลักว่าห้าตัวเนี่ยหรือสิบตัวเนี่ย หรือเจ็ดตัวแล้วสังเคราะห์มาได้เนี่ย มันจะส่งผลตัวแปรได้ไหม
Analytical
อย่างผมมีเงินแค่ห้าบาท
thinking
ผมจะเดินทางเชียงยืนได้ไหม
นี่ฐาน
เราก็ต้องโหลด
ERIC ก็เยอะ Effects of coding education on analytic skills
ไม่ได้ผมต้องหาตัวแปรให้มันมากขึ้นสิบบาทอย่างเงี้ย
อือฮึ
Analytic thinking for primary students blended learning <laughs> blended learning <laughs> เอา blended learning ไปใช้กับ analytical thinking
แปลแปลให้ไม่จิ๋มหน่อยอ่ะ
<laughs> ภาษาไทยเรียกอะไร blended learning
การเรียนรู้แบบผสมผสาน
การเรียนรู้แบบผสมผสานเพื่อจะพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียนค่ะอันนี้เขาจะใช้เทคโนโลยีนะเนี่ย
เอออันนี้ก็โอเคนะน่าสนใจเออใช้เทคโนโลยีเหรอ
เออ ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน
แมว
Effects of coding education พวกนี้เรียน coding แต่ไปพัฒนาเกี่ยวกับทักษะการคิดวิเคราะห์สำหรับนักเรียนห้องเรียนพิเศษเนี่ย
อื ม อ๋อคิดเด็ด
อ๋อของพี่พี่จิมก็คือพัฒนานักเรียนอยู่แล้วเนาะอืมไปอ่านเลยเยอะแยะเลย
นะ ใช่ใช่ ทำนักเรียนอยู่แล้วนี่อ่านในนี้นะ
analytic analytical thinking skills นี่แหละ
โอเค
อาจจะใส่เข้าไปว่า primary students ใครทำบ้างเนี่ยค่ะ
อือฮึ
แล้วเขาใช้
สมมติสมมติเราเข้าไปใน
ใช้ approach อะไรหลายอย่างเลยนะ
สมมติว่าเราเข้าไปสมมติว่าเข้าไปในเรื่องเรื่องเมื่อกี้ค่ะอ่ะลองเข้าไปดูซิแล้วเราเอาเอาแคปก๊อปตรงไหนมาที่ยืนยันว่าเอออ้างอิงได้อะ
อ๋อ สมมุติว่าเราใช้นี่ใช่ไหม ที่จริงแล้วอ่ะเราจะต้อง
อือฮึ เราเอาตรงไหนมา
เอาเอา text เข้ามาก่อน
อือฮึ
สมมุติว่าเราอยากจะพูดเรื่องเดียวกันกับเขาที่เกี่ยวข้องกับ
อือฮึ
blended learning เราต้องอ่านก่อนเนาะเราอ่านแล้วเราแปลได้
อือฮึ โอเค
ก่อนเราต้องเอามาตรงไหนก็ได้นะเอาตรงไหนก็ได้นะเอาตรงไหนก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องอะค่ะ
เอาตรงไหนอะ คล้ายๆเหรอ
อืมสมมติว่า สมมุติว่า evaluation ก็คือเขาประเมินเรียบร้อยแล้วเขาได้ผลแบบนี้ว่าโอเคการใช้สมมติเนาะ
Data
blended learning สมมตินะการใช้วิธีการการผสมผสานตรงเนี้ยจะทำให้นักเรียนมีนี่แหละเอ่อเขาเรียกอะไรนะยกระดับเนี่ยการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียนได้สมมติว่าเขาคุยแล้วว่าในเนี้ยเขาสรุปแล้วว่ามันได้จริงๆพี่จิ๋มก็เอาคำพูดนั้น
อืม อือฮึ อือฮึ
wording นั้นอะมาบอกว่าจากวิจัยเรื่องนี้
อืม
ก็คือสัมพันธ์นะคะคือแบบว่ากล่าวว่าเออสมหรือว่าได้ข้อสรุปว่าการใช้จุดๆสามารถเสริมสร้างการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียนได้จริงก็ก็ใช้อันนี้แล้วแล้วพี่จิ๋มก็ค่อยอ้างอิงว่าเป็นงานของคนนี้ก็อาจจะดวงใจ
อืม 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 เป็นงานของคนนี้อืม
International Journal of Education อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นประมาณนั้นนะครับเอาส่วนไหนก็ได้ที่มันเกี่ยวข้อง
อ๋อ ทำกี่เรื่องไอ้หาคนคนที่
อาจารย์ให้ทำเป็นโอ้ภาษาอังกฤษเท่าไหร่เป็นสิบเรื่องอะ
ห้า ห้า
ภาษาอังกฤษห้า
ห้าไทยสิบ
ไทยสิบ
อือฮึโอเคมีอะไรเพิ่มเติม
ในแต่ละ part นะในแต่ละ part นะเช่นสมมุติว่าเรากำลังหาเรื่องความหมายของกลยุทธ์เราก็ต้องสักสามถึงสี่คนพูดว่ายังไงสรุปมาเป็นของตนเองอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ฮะ อ๋อ
อืม
ซึ่งนั่นหมายความว่ามันก็
อ๋อ
paper มันมันไม่ได้ว่าอ่านอ่านจบแล้วได้ทั้งหมดมันอาจจะได้แค่บางส่วนของแต่ละส่วนของของของวิจัยประมาณอย่างเงี้ย
อืมโอ้เข้าใจอ๋อแต่แล้วก็มารวมกัน
สรุปแล้วงานวิจัยวันนี้เสนอชื่อนะ
เป็นคำของเราเนาะขอบคุณน้องฝ้ายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเคยได้ยิน